สวัสดีวันแลกเชลมาพร้อมแล้วลุย นี่เลยแลกเชล top สามสิบ Royal Player ลุ้น World Best และ World Legend สี่ใบหนึ่ง ไอ ดี แลกได้สองครั้งนะผมแลกไปสองรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดเลยมาสี่ใบไม่ต้องลีลามามันต้องได้อะไรดีๆบ้างแหละไปปั๊บโอ้โหแต่ละตัวนี่มันตัว top top กันทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> ถามว่าคุณกำลังประสบปัญหากับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังที่ยังคงไม่ฟรุ้งฟริ้งหรืออายุการใช้งานของ gaming gear ของคุณกำลังจะสั้นลงผมขอแนะนำร้านขาย เกมมิ่งเกียร์ที่โคตรจะ อาร์ จี บี ที่นี่เลย gaming dot in dot th ศูนย์รวมสินค้า เกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้นตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้นถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับเรามี cash อยู่ สามหมื่น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องนี้มันมาใหม่พอดีนะเดี๋ยวจะรีวิวไปเลยแล้วกันนะแพ็คหนึ่งพอนะตังค์ไม่มีโอเคมาลุยอ่ะมาที่ไฮไลท์ของเรานะฮะเป็นแพ็ค Royal Player นะครับมาใหม่สองร้อยบาทนะครับได้สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบและสามสิบและอย่างละสองใบและได้ อี พี อีก ยี่สิบ เอ็ม นะครับมาลุยกันเลยครับ top สองร้อยก่อนอันนี้ลุ้นตำนาน World Best World Legend นะไปเปิดรัวไปสองใบนี่ไงไมเออร์นี่โอ้โหโอ้โหดูดิตับเตี้ยเรียดินโอเคมา top ร้อยครับ top ร้อยสองใบครับรัวไปครับมา คุณเตล่าครับโอ้โห stat เยอะมากครับแต่ราคาโคตรถูกเลยเออดูดิ stat แปดสิบหกราคาสามล้านเก้าฮะโอเคมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะฮะทีละใบแล้วกันนะฮะไปโอ้เดฮะปีนี้นี่ยังไม่เคยใช้เลยนะฮะผมว่าจะลองอยู่เหมือนกันโอเคพอดีเลยมาอีกใบหนึ่งครับมาฟับโอ้โหสิบเจ็ดล้านเป็นคอสเซียนี่ฮะโอเคมา top สามสิบฮะสุดท้ายแล้วฮะรีบเปิดรีบจบคลิปไปดีกว่าโคตรเซ็งเลยเฮ้ยไปใบแรกมาโอ้โหฮุนเตล่า <laughs> ฮุนเตล่าอีกแล้วเหรอเดี๋ยวลองใช้ดูเดี๋ยวลองใช้ดูเลยมาอีกใบหนึ่งครับมาโอ้โหมุลเลอร์มุลเลอร์ LP โอ้โหนี่มันตัว top top เลยนะฮะแหมนะครับตัว top top ราคาสิบสองล้านนะ <laughs> stat แปดสิบเจ็ดเดี๋ยวจะลองเลยแล้วกันนะกองหน้าสองตัวนะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะโอ้ไหนๆก็เปิดได้แล้วเฮ้ยเซ็งเอาละฮะก็มาลองนักเตะกันดูดีกว่าครับสักแมตช์หนึ่งนะเป็นฮุนเตล่าแล้วก็โทมัสมิลเลอร์แล้วก็มี เด เค อาร์ นะครับมาลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะยังไม่เคยลองเลยนะฮะโอเคมามาดูกันว่านักเตะเราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะฮะมา LP ทั้งสามตัววันนี้มาเลยโอเคไปโอ้โหติดว่ะอ่ะมุลเลอร์ก็อยู่บาเยิร์นเว้ยยิงทีมเก่าหน่อยเว้ยโอ้โหตัวเต็งแน่นมากไป ไป เฮ้ย โอ้โหอ๊บอ๊บเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเข้าไงวะเข้าไงวะมาคุณเตล่าคุณเตล่าอืม เกือบดีเกือบดีแล้วมุลเลอร์ โอ้โห สวยแล้วมาแล้วว่ะบาสเตียนบาสเตียน ยังไงเข้าทางไหนโอเคมาที่ เมสซี่แล้วโยนมาให้กับมุลเลอร์ครับมุลเลอร์กระชากหนึ่งทียังไงยังไงเข้าไปยังไงดีเข้าไปยังไงดี โยกมาแล้วยิง เข้าซ้ายครับเย็ดแค่ยิงได้ว่ะโอ้โห ซ้ายคมอยู่เหมือนกันครับจังหวะนี้ เฮ้ย ยังไง วิดเอาวิดเอา หืมหืม ปิดหน่อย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  โหแล้วอันกิ๊กลงมาขนาดนี้เลย นี่ไงโอ้โหเดกอาครับใช้ได้อยู่ฮะ ปั่นแบบนี้ไม่ได้กินครับ อืม ยังไง โอเค เดกอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ขาอ่อน <laughs> ไปเว้ยมุลเลอร์เอาเว้ย คุณเตล่าอยู่ไหนวะเนี่ย คุณเตล่าเออ เล่นยากเหมือนกันนะฮะคุณเตล่าไม่ค่อยคล่องตัวฮะความคล่องตัวมันน้อยฮะ ต้อง มันต้องป้อนให้สวยๆอ่ะเดี๋ยวจะลองเปิดโหม่งดู เพราะว่าตัวมันใหญ่ เอ้ยกระช่างทีเปิด ฮุนเตล่าโอ้โห กิกส์กิกส์ กิกส์ เปิดลูกนี้ฮุนเตล่าโอ้โห
Goddamn, I'm glad y'all set it off.
ดีเด็ดเว้ย
Used to be hard, now you're just wet soft.
ยังไง จะได้อยู่ฮุนเตล่าฮะ
First you was down with the A K. And now I see you on a video with Michelle.
สวยเลยฮะสองศูนย์แล้วฮะ ได้จากมุลเลอร์และฮุนเตล่านะครับค่อนข้างสวยฮะแต่ว่าข้อเสียนี่น่าจะเป็นเรื่องของความช้านะฮะ ความช้านะฮุนเตล่าความช้าความคล่องนะครับแต่เรื่องยิงเนี่ยน่าจะโอเค ยิงหม่งได้นะฮะ ส่วนมุลเลอร์นี่เร็ว เร็วอึดนะครับแล้วก็มีความแข็งแล้วก็ยิงได้ซ้ายและขวานะครับผม ทักทายนะฮะน่าจะเป็นคนที่รู้จักเรานะสวัสดีด้วยนะครับผมถ้าหากว่ามาเห็นคลิปนี้ก็นะครับ <laughs> ก็ ก็สวัสดีนะครับผม มา เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ช้ามาก <laughs> คุณเตล่า ยังช้าเลย โอเคไม่เป็นไร ไรอันกิ๊กไรอันกิ๊กกวาดมาหนึ่งทีไรอันกิ๊กไรอันกิ๊กกวาดสองทีไรอันกิ๊กซัดขวายังไงขวาลูกนี้โอ้โห ติดหน่อยเออฮะยังไง บีบหน่อยโอเคเอา นี่ไงมาเคลาโน่อีกแล้วฮะโอ้ค่อนข้างเด่นครับตานี้ โอ้โห <laughs> ลูกเมื่อกี้นะฮะนึกว่าจะเซฟไม่ได้เลยฮะ เด เค อาร์ ครับค่อนข้างมาว่ะผมดูทุกคลิปเลย เอฟ ซี ครับขอบคุณมากนะครับผมหากว่ามาดูคลิปนี้นะฮะโอ้โห เดเกอาพลาดนะลูกนี้นะครับแหมเจอคำว่า เอฟ ซี เข้าไป อืมนะ ถึงกับอ่อนละทวย อ่อนละทวยเลย นี่พลิกหนึ่งทีโอ้โหติดเว้ย โอ้โห จี จี ครับผมก็หลังจากที่จับเป็นตาแรกนะค่อนข้างประทับใจโทมัสมุลเลอร์นะครับผมโทมัสมุลเลอร์แล้วก็เดเกอานะครับส่วนฮุนเตล่าเนี่ยมันดูช้านะครับมันดูช้าไปหน่อยแล้วก็หาช่องไม่ค่อยที่จะหวือหวาอะไรมากมายนะครับส่วนความคล่องตัวนี้ก็น้อยนะอืมนะครับ มันดูมันดูช้าเอาเอาง่ายๆมันดูช้านะครับแต่ว่าสังเกตว่าเวลาเราเปิดหม่งอะไรเงี้ยนะค่อนข้างได้อยู่นะครับสำหรับฮุนเตล่าเขาจะหาพื้นที่ในการหม่งได้ดีครับประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือแค่ตาเดียวนะ <laughs> อันนี้คือลองแค่ตาเดียวนะฮะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับหากว่าสะใจอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นติดตามกันไว้ขอให้ทุกท่านโชคดีตีไม่แตกสวัสดีบายครับ มา สองแพ็คครับลุยเลย ไอเทมที่ได้ก็มีอ่าลืมบอก top สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อยอย่างละสองใบมีเงิน ยี่สิบ เอ็ม นะครับ แล้วก็แต้มตีบวก โอเว่นตำนานคุ้มไหมครับคุ้มอยู่นะ มาสี่ใบรัวไป ผู้ใดสู เฮ้ยผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ลาสัน <laughs> โอ้ ลาสันหลอกหลอนวะ ถึงจะไม่ใช่เฮนริกลาสันก็เถอะนะครับ โอเค โอ้ยเจ็ดสิบสี่ล้าน มาว่ะ อีวานโนวิชครับ มาใบเดียวอ่ะเนี่ย ฮัมซิก ฮัมซิก ฮัมป่วย โอ้ เดี๋ยวค่อยไปนับ นานี่ อี ซี ครับ ดี ริเบรี่อีกแล้ว ม่วงหน่อยเว้ยม่วงหน่อย บาซายี่ โอ้ลากาเซเต้รุดกับ วี อาร์ เลยครับ วี อาร์ ไปชอบ วี อาร์ มากกว่า เล่นง่ายกว่า โอ้โห โอ้โห และสุดท้าย โอ้โหเจ๊งครับ เจ๊งไหมวะ แต่ดีนะแพ็คนี้มาราคา LP ได้ลง กูจะได้มีสิทธิ์จับจองสักที คุณเฮงมากๆนะครับคุณแฮงอ๋อคุณแฮงนะครับ ก็ ใช้ได้อยู่นะ ห้าร้อยบาทนะครับสเตอริตนะครับบวกแปดก็พร้อมแล้วไม่มีแต้มนะครับโอ้โหดูดิ <laughs> มีการมองบนด้วย มาลุยเลย ดับดนน่าจะดึกๆนะ Dead by Daylight ดึกๆนะฮะ FIFA น่าจะตอนกลางวัน ไปละเตะบอลเตะบอลเลยล่ะ รอก่อนเดี๋ยวไปด้วย <laughs> อ่ะ ต้องเปิดเพลงยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะฮะ มาสเตอริต เบะปากมองบน ในจังหวะนี้ เอ้ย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 สตาลิตตาลิสตาลิต โอ้โหมองไกลๆนึกว่าแลบลิ้นนะครับ สตาลิต โอเคไปละหนึ่งศพ